ผู้ชมครับอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งเช้านี้ไปทำบุญ
ค่ะ
ออกเดินทางไปนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ชม ไปถึงสนามบินก็มีประชาชนบางส่วนมารอต้อนรับทักทายมอบกุหลาบแดง จากนั้นเดินทางไปที่วัดสุชนก่อนจะเข้าพิธี ซึ่งก็มีประชาชนมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
บางช่วงมีการเปิดดนตรีต้อนรับคุณทักษิณด้วยนะคะ
เปิดดนตรีเหรอ แล้วก็มาชวนฟ้อนกันทีเดียว
คืออดีตนายกทักษิณผู้สื่อข่าวรายงานว่าก็ยิ้มแย้มมีโยกเบาๆแต่คุณณัฐวุฒิใส่เกลือนี่ฟ้อนเลยค่ะ
อืมนี่ฮะ
จากนั้นเข้าไปด้านในอุโบสถวัดสุชนนะคะที่ตำบลทุ่งใสอำเภอศรีชนนครศรีธรรมราชเพราะว่าวันนี้คุณทักษิณมาร่วมพิธียกฉัตรพระประธานและทอดผ้าป่าสามัคคีถวายเป็นพุทธบูชาและสมทบทุนก่อสร้างอุโบสถค่ะ
อืม อ่ะ หลังเสร็จพิธีในพระอุโบสถเนี่ยคุณทักษิณก็มาคุยกับชาวบ้านที่มาต้อนรับท่านผู้ชมครับ ที่สำคัญ ช่วงหนึ่งก็บอกนะครับท่านผู้ชม ว่าขอให้ทุกคนอดทนอีกนิดเพื่อให้ผ่านพ้นไป ที่ผ่านมาเศรษฐกิจย่ำแย่มานานบอบช้ำมาหลายปี เปรียบเทียบว่าเหมือนบ้าน ปีสี่สิบวิกฤตต้มยำกุ้งหลังคาพัง
แต่ตอนนี้ฐานรากเสาเรือนกำลังผุมันซ่อมยากแต่ซ่อมได้
นายกอิงกำลังทำงานหนัก
วันก่อนเข้าไปดูพบว่ายังมีเงินค้างท่อในระบบอยู่จำนวนมากไม่จำเป็นต้องกู้
หลังจากนี้
นายกอิงจะผลักดันให้ใช้เงินก้อนนี้กระตุ้นเศรษฐกิจเติบโตขอให้กำลังใจและถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีได้มาทำบุญร่วมกัน
ที่สำคัญยังย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเมื่อตัวเองได้กลับมาเนี่ย
มีพระบรมราชโองการลดโทษให้เป็นพระมหากรุณาธิคุณยิ่งใหญ่ผมจะปฏิบัติตามพระบรมราชโองการที่รับสั่งให้นำความรู้ความสามารถช่วยงานบ้านเมืองผมจะทุ่มเทจนกว่าชีวิตจะหาไม่
อ่านี่ต้องเตรียมตัวแล้วนะถ้าเกิดจะไปหา ที่ทางห้องหับ ในสภาเนี่ย เพราะ วันที่ยี่สิบสี่จะมีญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจลูกสาวก็หมายถึงน้ำตรีแพทองธารคนเดียว